สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเหรียญมหาเสน่ห์100 ปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรูปทรงของเหรียญก็จะเป็นรูปทรงของเหรียญรูปไข่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับด้านหลังก็จะเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับสวยงามมากเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับกำลังเปิดจองอยู่นะครับถ้าใครสนใจสั่งจองนะครับจะแยกลุ้นหรือว่ายกลังนะครับผมก็จะแนะนำ Facebook ผู้สร้างให้นะครับสามารถเข้าไปขอยอดจากผู้สร้างโดยตรงได้เลยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับคมๆเลยนะครับสังเกตดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับนี่นะครับก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นมหาเสน่ห์100 ปีนะครับนี่นะครับก็อีกหนึ่งเนื้อนะครับสวยงามมากเลยนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับนี่นะครับก็จะเป็นด้านหลังนะครับก็สวยมากเลยนะครับสำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับนี่นะครับก็จะเป็นใบหน้าองค์หลวงพ่อนะครับที่ทำการซูมเข้าไปนะครับว่าคมแค่ไหนนะครับนี่เลยนะครับคมชัดมากเลยนะครับสำหรับใบหน้าองค์หลวงพ่อนะครับนี่นะครับก็จะเป็นด้านหลังของเหรียญความคมชัดของจิ้งจอกเก้าหางก็จะประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับงานคมชัดนะครับสำหรับงานแกะบล็อกนะครับนี่นะครับก็จะเป็นนะครับความนูนของเหรียญนะครับด้านหน้าก็เด้งๆแบบนี้เลยนะครับสังเกตดูนะครับเด้งมากเลยนะครับสำหรับใบหน้าองค์หลวงพ่อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าใครสนใจรูปทรงของเหรียญแบบนี้นะครับผมก็จะแนะนำผู้สร้างให้นะครับก็สามารถเข้าไปขอยอดจากผู้สร้างหรือว่าแยกลุ้นหรือว่ายกลังได้เลยนะครับนี่นะครับก็อีกหนึ่งมุมนะครับก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับเด้งมากเลยนะครับสำหรับใบหน้าองค์หลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรายการลุ้นเนื้อนะครับจัดสร้างเพียงแค่39 ลังเท่านั้นนะครับราคาลุ้นละ250 บาทนะครับชุดกรรมการนะครับจัดสร้าง100 ชุดเท่านั้นนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างของเหรียญรุ่นนี้นั่นก็คือนะครับสมทบทุนสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำนะครับช่างแกะบล็อกนะครับนั่นก็คือช่างนุ้ยแกะพิมพ์ปั๊มเหรียญพระนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างโดยกบเพอร์เฟกนะครับก็นี่เลยนะครับรูปโปรไฟล์ของผู้สร้างนะครับถ้าใครสนใจจับจองเหรียญรุ่นนี้นะครับก็สามารถเข้าไปใน Facebook ก็พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับนี่นะครับก็จะเป็น Facebook ของผู้สร้างนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากแยกลุ้นหรือว่ายกลังก็สามารถเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับผู้สร้างใจดีนะครับนี่นะครับก็จะเป็นใบรายการจัดสร้างทั้งหมดนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับสังเกตดูนะครับแต่ละรายการก็ลงรายละเอียดไว้ให้หมดนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างเพียงแค่39 ลังเท่านั้นนะครับสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะครับราคาลุ้นละ250 บาท หรือว่ายกลังลังละ 25,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็เข้าไปติดต่อกับผู้สร้างได้เลยนะครับตามที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับชุดกรรมการนะครับจัดสร้าง100 ชุดเท่านั้นนะครับชุดละ 1,000 บาทนะครับเนื้อทองคำนะครับจัดสร้าง3เหรียญนะครับเปิดบูชานะครับเข้าไปสอบถามผู้สร้างได้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนื้อทองคำนะครับนี่นะครับก็จะเป็นใบรายการที่เขาการันตีในลังนะครับเนื้อเงินนะครับการันตีในลัง5เหรียญเลยนะครับสังเกตดูนะครับนี่คือการันตีในลังนะครับ1ลังก็จะมีนะครับรายการตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ